สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามแนวทางของปู่ขาวนะคะ เมื่อวานนี้แอดก็เอาลงให้กับ FC แล้วนะคะ สำหรับแนวทางเพื่อนบ้านนะคะ แนวทางเพื่อนบ้าน ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะคะ แนวทางอันนี้นะคะ จะออกทุกวันนะคะ ออกทุกวันแนวทางนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งนะคะ ว่ามีแนวทางตัวใดแน่นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ของปู่ขาวนะคะ นี่นะคะ กับสำหรับแนวทางของปู่ขาวนะคะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ขาวนะคะ ออกทั้งวันเลยนะคะ เล่นได้ทั้งวันนะคะ สำหรับแนวทางของปู่ขาวนะคะ เมื่อวานนี้ก็ออกรอบแรกนะคะ ออกรอบแรกสามตัวตรงๆ เลยนะคะ FC ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าแอดเว้าผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ แอดก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องใหม่พารวยนะคะ อันนี้แอดก็เอามาฝากกับ FC แล้วนะคะ สำหรับแนวทางเพื่อนบ้านนะคะ เล่นได้ทั้งวันเลยนะคะ สำหรับแนวทางของปู่ขาวก็จะมี 484 นะคะ แล้วก็ 79 นะคะ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้า FC ท่านใดมักคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ หรือว่า FC ท่านใดยังบ่กดติดตามนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เวลาแอดอัปเดตหรือว่ามีข่าวสารเด็ดๆ ดีๆ แนวทางเด็ดๆ ดีๆ เอามาฝากกับ FC นะคะ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นในช่องของ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ หรือว่า FC ท่านใดอยากจะลดน้ำหนักนะคะ หรือว่า FC อยากจะลดน้ำหนักนะคะ แอดก็ได้มาบอกกับ FC นะคะ เนาะ แอดกินเองนะคะ กินเองแล้วก็ขายเอง เห็นผลเองนะคะ จาก 63 ตอนนี้เหลือ 57 แล้วนะคะ ก็ถือว่าเห็นผลนะคะ เห็นผลจริง แอดก็เลยมาบอกต่อกับ FC นะคะ ถ้า FC ท่านใดสนใจนะคะ แอดก็จะเอาลงไว้ด้านล่างคลิปนะคะ การสั่งซื้อหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร โทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ สอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ สำหรับผู้ใดอยากจะลดน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาการสั่งซื้อแล้วก็การสอบถามลงไว้ด้านล่างคลิปให้นะคะ ถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ